ในปัจจุบันนะครับการทำโฮมสตูดิโอเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับทำให้ผู้ผลิตลำโพงมอนิเตอร์ขนาดเล็กหลายๆแบรนด์ได้พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้ลำโพงมอนิเตอร์ขนาดเล็กเนี่ยมีคุณภาพเสียงเพียงพอสำหรับการผลิตเพลงนะครับหนึ่งในรุ่นที่เป็นที่นิยมที่สุดนะครับในราคาที่เอื้อมถึงได้
Music Arms
สวัสดีครับครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมารีวิวสินค้านะครับเป็นลำโพง Studio Monitor นะครับขนาดที่กำลังดีมากเลยนะครับชื่อรุ่นว่า Presonus Eris E สามจุดห้า BT นะครับและ Eris E สี่จุดห้า BT นะครับก็จะเป็นรุ่นเล็กและรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับผมในปัจจุบันนะครับการทำโฮมสตูดิโอเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับทำให้ผู้ผลิตลำโพงมอนิเตอร์ขนาดเล็กหลายๆแบรนด์ได้พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้ลำโพงมอนิเตอร์ขนาดเล็กเนี่ยมีคุณภาพเสียงเพียงพอสำหรับการผลิตเพลงนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของนักฟังเพลงได้อีกด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมาะทั้งทำเพลงและฟังเพลงทั้งสองอย่างเลยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอลำโพงมอนิเตอร์ขนาดเล็ก Presonus Eris E สามจุดห้า BT และ สี่จุดห้า BT นะครับหนึ่งในรุ่นที่เป็นที่นิยมที่สุดนะครับในราคาที่เอื้อมถึงได้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู feature นะครับของเจ้า Presonus Eris E สามจุดห้า และ สี่จุดห้า BT กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เรามองเห็นนะครับก็คือดีไซน์กระทัดรัดวางมุมไหนก็ได้เลยนะครับไม่เปลืองเนื้อที่ห้องนะครับสำหรับผู้ที่อยู่คอนโดหรือว่าบ้านนะครับที่มีพื้นที่ใช้สอยที่จำกัดนะครับก็สามารถจับจองกันไปได้เลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็ดอกลำโพงนะครับ แอล เอฟ นะครับก็คือดอกลำโพงที่ให้เสียงย่านต่ำนะครับขนาด สามจุดห้า นิ้วก็เป็นตัวเล็กตัวนี้และ สี่จุดห้า นิ้วสำหรับตัวใหญ่นะครับให้การตอบสนองเสียงเบสที่หนักแน่นและทรงพลังนะครับผมดอกลำโพง High นะครับหนึ่งดอกนะครับตัวละหนึ่งดอกขนาดหนึ่งนิ้วให้จุด sweet spot ที่กว้างนะครับกระจายเสียงย่านสูงได้ดีทีเดียวนะครับและยังมี Acoustic Tuning Control นะครับที่ให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มหรือลดเสียงย่าน High และ Low นะครับให้เข้ากับห้องที่เราใช้งานนะครับเพื่อให้เสียงเนี่ยออกมาแฟลตที่สุดแล้วก็ทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นที่สุดนะครับโอเคนะครับแล้วยังมีระบบบ bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับที่ทำให้เราสามารถเปิดเพลงได้แบบไร้สายนะครับผมทั้งสองตัวเลยนะครับที่มีระบบบ bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังของเขากันนะครับ นี่ ด้านหลังของเขานะครับก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับแบบ ที อาร์ เอส นะครับและแบบ อาร์ ซี เอ เลยนะครับก็สะดวกสบายนะครับสำหรับใครที่สะดวกการต่อแบบไหนนะครับ ก็จะมี Acoustic Tuning นะครับก็คือสามารถปรับย่านเสียงนะครับให้เหมาะสำหรับห้องที่คุณใช้งานนะครับเพื่อให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้นนะครับสะดวกขึ้นนะครับ โอเคแล้วก็มีปุ่ม pair ตรงนี้นะครับสำหรับการใช้งานของ bluetooth นะครับเพื่อที่จะ pair สัญญาณกับโทรศัพท์ของเรานะครับ และตรงนี้ก็เป็นช่องที่เอาไว้การเชื่อมต่อกับลำโพงอีกข้างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับว่าลำโพงอีกข้างหนึ่งก็เป็นยังไงนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับ นี่ ใช้สายลำโพงดำแดงแบบนี้นะครับ ที่เราคุ้นตากันนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกัน แล้วก็ ออกมาเป็นสเตอริโอได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ดูด้านหลังกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าของทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ เป๊ะๆต่างที่ขนาดนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมี volume นะครับสำหรับการเพิ่มลดความดังของเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น aux in นะครับ คือเราเนี่ยสามารถต่อเปิดเพลงนะครับ ผ่านรู aux in ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยใช้สายที่เขาแถมมาให้นะครับ ในกล่องนะครับเขาก็จะมีสายที่แถมมานะครับ <coughs> อย่างแรกนะครับก็จะมีสาย เอ ซี นะครับ สาย เอ ซี แบบนี้ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับ สาย เอ ซี แบบนี้นะครับ ที่เอาไว้จ่ายไฟให้กับตัวลำโพงนะครับผม อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ จะหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับสาย เอ ซี ของเขานะครับ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ จะหน้าตาเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วเขาก็จะแถมสายอันนี้มาให้ด้วยนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวผมหยิบตรงนี้ให้ดู นี่ จะเป็นสาย อาร์ ซี เอ นะครับ อาร์ ซี เอ to สายแบบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เพื่อใช้ในการเปิดเพลงจากแล็ปท็อปหรือว่าจากโทรศัพท์ได้นะครับ ก็คือ ง่ายนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มีสายที่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ ทั้งทั้งสองฝั่งนะครับ ที่ผมบอกว่าสามารถจิ้มตรงหน้าลำโพงเนี่ย และเปิดเพลงเข้ากับตัวลำโพงได้เลยนะครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มนี้ครับเป็น power นะครับสำหรับเปิดปิดลำโพง ก็คือสะดวกครับเวลาเราเสียบปลั๊กไว้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเลิกใช้เราก็ปิดมัน ถ้าเราใช้เราก็กดเปิดมันนะครับ ค่อนข้าง ใช้งานง่ายนะครับ โอเคนะครับ ก็ลำโพงสองตัวนี้นะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงสำหรับการฟังเพลงสบายๆนะครับ จนถึงการใช้งานใน Home Studio เลยนะครับ โอเคนะครับ เราไปดู feature ของเขาไปแล้ว และรูปลักษณ์ของเขาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สเปคกันดีกว่านะครับ สเปคของตัว Eris E สามจุดห้า BT นะครับ จะมีกำลังขับ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ Class A B นะครับ การตอบสนองย่านเสียงนะครับ อยู่ที่ แปดสิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ เค เฮิรตซ์เลยนะครับ ค่า เอส พี แอล สูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย เดซิเบลนะครับ ดอกลำโพงเสียงต่ำนะครับ อยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วนะครับผม และดอกลำโพงเสียงสูงนะครับ หนึ่ง นิ้วนะครับ ตัว body นะครับทำจาก fiberboard นะครับ หุ้มด้วยไวนิลนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนของ สี่จุดห้า BT นะครับ ก็จะเป็นตอบสนองความถี่ตั้งแต่ เจ็ดสิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ เค เฮิรตซ์นะครับ ก็คือลงเบสได้ลึกกว่าตัวเล็กนี้นิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ driver นะครับ Driver ของเสียงต่ำเนี่ยขนาด สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ก็คือจะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับผม และ driver ของเสียงสูงนะครับ ขนาด หนึ่ง นิ้วเป็นแบบ Silk Dome นะครับผม ค่า เอส พี แอล สูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย เดซิเบล ตัว body นะครับทำจาก fiberboard หุ้มด้วยไวนิลเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ สเปคก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่านะครับว่า สอง ตัวนี้เนี่ยจะต่างกันยังไงนะครับ แล้วเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับ ไปครับ
I heard them whisper and say bad things about you, accusations we both know.
เรื่องของฉันง่ายนิดเดียว เรื่องที่เก็บไว้ในใจที่ใครก็ดูออก ในใจยังคิดถึงเธออยู่ทั้งทั้งที่รู้ว่าเธอไม่ต้องการ เรื่องของฉันไม่ต้องบอกใคร มันเป็นสิทธิ์ของคนทั่วไป จะบอกเธออีกทีทำอย่างไรอยากจะมีค่ำคืนที่ดี Just you and me นอนบนหาดทรายจิบไวน์ดีๆ
เพราะความจริงบางอย่างมันเสียดแทงกลางใจ ฉันไปทำอะไรเธอต้องเสียใจ เกินไปหรือเปล่าจึงย่ำยีหัวใจด้วยกัน
But he's on another level. I don't know why he doesn't rap anymore.
On another level, on another level, the guns another level, on another level, on another level, be on another level, yeah. I, I heard him call me, yeah. I, I, hate me, piss me.
And so it is, the shorter story. No love, no glory, no hero.
Please don't you go, I'll be alone. Wait until the morning, I'll hold you close. Please don't you go.
ก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจอาวูวามห่างเพียงแป๊บมันไม่ได้นานเธอรู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหนก็ฉัน อยากอยู่ข้างเธอตลอดไป อยู่ดูแลให้เธอน่ะปลอดภัยแต่อย่าให้รู้ว่าเธอ
โอเคนะครับ ทุกคนก็ได้ทำการฟังเสียงของเจ้าลำโพง สอง รุ่นนี้ไปแล้วนะครับ ทั้งรุ่นเล็กและรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ แม้ความสามารถในการขับความถี่ต่ำจะไม่ได้มี range ที่กว้างอย่างที่หลายคนคาดหวังไว้นะครับ แต่ก็มีความสมเหตุสมผลนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดของวูฟเฟอร์ที่ให้มานะครับ ยังไงก็ตามนะครับ Eris E สามจุดห้า BT และ สี่จุดห้า BT เนี่ยก็ให้รายละเอียดของเสียงที่ชัดเจนไม่หลอกหูนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานใน home studio ได้จริงนะครับ หรือว่าใช้งานฟังเพลงเนี่ยผมคิดว่าก็เหมาะเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาสรุปกันเลยนะครับผมลำโพง Presonus Eris สามจุดห้า BT และ E สี่จุดห้า BT นะครับ เป็นลำโพงมอนิเตอร์ และลำโพงที่ใช้ฟังเพลงเนี่ยที่มีประสิทธิภาพที่โอเคเลยนะครับผมเหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้ที่แบบว่ามีความชื่นชอบในการทำงานสตูดิโออยู่แล้วนะครับ แล้วต้องการลำโพงมอนิเตอร์สักตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ใช้งานเพิ่มเติมนะครับ Presonus เนี่ยผมคิดว่าก็ตอบโจทย์ท่านได้ดีเลยนะครับผมโอเคนะครับ แล้วราคานะครับของเจ้า Presonus ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นราคาที่แบบเป็นมิตรมากเลยนะครับ ผมคิดว่าเราสามารถเอื้อมถึงได้อย่างสบายเลยนะครับผมถ้าใครเนี่ยที่อยากฟังเสียงของมันจริงๆนะครับ หรือว่าอยากเห็นหน้าตา อยากมาลองจับสินค้าดูนะครับว่าเออเป็นยังไงบ้าง สามารถติดต่อไปที่สาขา Music Arm ทุกสาขาเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปลองกันได้นะครับ หรือว่าทักมาถามที่เพจนะครับ ว่ามีสินค้าตัวนี้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาดูกันได้ทุกสาขาเลยนะครับผม หรือว่าใครนะครับที่ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกชอบเลยนะครับ แบบอยากได้มาใช้งานจริง ๆ เลยนะครับ ก็ทักมาที่เพจหรือว่าสามารถสั่ง Lazada Shopee อะไรแบบนี้นะครับ สั่งออนไลน์ได้เลยนะครับ ส่งตรงถึงบ้านคุณนะครับ รวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิวสินค้า Presonus Eris E สามจุดห้า BT และ E สี่จุดห้า BT นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีการรีวิวสินค้า หรือว่าเป็นคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจยังไงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ Channel ของเรานะครับ Music Arm นะครับกันไว้เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์อะไรใหม่ๆที่น่าสนใจและการรีวิวที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Music Arms.